ในลานของสุสานที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็จะมีธารน้ำ
อืม
ซึ่งเขาจะเรียกตรงนั้นว่าที่สำหรับล้างทำความสะอาดศพก่อนที่จะเอามาฝัง
อ๋อ
มันมีอยู่วันหนึ่ง สุนัขไปคาบสิ่งหนึ่งมาเล่นกันอยู่ตรงลานมัน พอไปตรวจสอบดูเป็นศีรษะมนุษย์ ทำไมไอ้พวกนี้มันมีเรื่องเล่าเยอะจังหมายถึงพวกพิธีกรเองพวกทีมงานเองอะไรเงี้ยต้องบอกว่าพวกเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ
จะบอกให้ว่ามีหลายๆคนที่พอเขารู้ว่าเราทำรายการอย่างเงี้ยหลายคนมากเลยนะที่มีเรื่องผีเรื่องวิญญาณเนี่ย
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เนี่ยพี่ผมกลัวว่าผมจะเล่าไม่รู้นี่ผมเล่าให้พี่ฟังแล้วฝากพี่พวกพี่ๆมาถ่ายทอดดีกว่า
อ่า ครับ เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะออกสื่อออกอะไรมากนะครับโอเคเอาต่อไปเป็นเรื่องของผมเรื่องนี้เป็นเรื่องจากประสบการณ์ตรงของผมเองเลย
ใช่ใช่ เจอมาโดยตรงๆเลย
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากโรงเรียนของผมเอง ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะกลายผมไม่รู้ว่าถ้าเอ่ยไปเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอะไรยังไงโอเคโรงเรียนของผมเนี่ยจากประวัติเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อ่าโอเค เออเออเออเดี๋ยวใช่ใช่ โอ้
มันมีชื่อในยุคนั้นเนี่ยด้วยความที่โรงเรียนผมเป็นคาทอลิกนะครับ
อืม
มันก็จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้มันไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นชื่อไทย
อ๋อโอเค
มันเป็นชื่อไทยมาตั้งแต่หลังหมดยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับจากประวัติของโรงเรียนเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโรงเรียนของผมเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีเนื้อที่ในอาณาเขตค่อนข้างใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ไร่แต่คือใหญ่มาก
อืม
ซึ่งก็จะมี สุสาน
อืม
ของโรงเรียนซึ่งคาทอลิกเนี่ยเขาก็จะฝังศพเหมือนชาวคริสต์ทั่วไปที่ฝังศพกันนะครับ ในลานของสุสานที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็จะมีธารน้ำไม่แน่ใจว่ามาจากแหล่งน้ำไหนนะครับแต่จะมีธารน้ำเล็กๆเนี่ยไหลผ่านบริเวณที่ฝังศพ
อืม
ซึ่งเขาจะเรียกตรงนั้นว่าที่สำหรับล้างทำความสะอาดศพก่อนที่จะเอามาฝัง
อ๋อ แล้วเขาล้างจริงไหมหรือว่า
ล้างจริงครับจากประวัติที่ผมเคย
อ่าอ่าอ่า
รับทราบมาจากทาง ต้องเรียกว่า master ที่ผมเรียกกันสั้นๆว่า master อะไร
ไฟดับไฟดับ
อุ้ย
อุ้ยตกใจไฟดับ
อยู่ดีผมตกใจ
<laughs> โอ้ยยังไม่ทันถึงตอนพีคเลย
ก็ โอเคถึงตอนที่บอกว่าน้ำล้างน้ำลำธารที่อยู่ข้างๆกับหลุมฝังศพอะเขาจะสมัยก่อนเขาจะใช้ในการชำระล้างศพก่อนที่จะนำมาประกอบพิธีแล้วก็เอามาฝัง
อืม ฝัง
ตรงนั้นเนี่ย หลังจากที่เปิดเป็นโรงเรียนแล้วลานศพตรงนั้นน่ะเขาเปลี่ยนเป็น ลานมันสำปะหลัง
ผลิตผลก็
ถูกต้องครับที่เคยเป็นหลุมฝังศพเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นลานมันอย่างที่บอก
อ่า
แต่ถามว่าหลุมฝังศพยังมีอยู่ไหมมีแต่ว่าอาณาเขตก็จะเหลือน้อยลงจะอยู่ไปทางด้านข้างแทน
อ๋อ
มันอาจจะเคยเป็นลานกว้างๆในการฝังศพนะฮะแต่พอมามีโรงเรียนเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเหลืออาณาเขตในการฝังศพเล็กลง
มันก็เล็กลง
ตรงนั้นก็มาเป็นลานมันแทนผมเข้าโรงเรียนนี้ตั้งแต่ผมประถม4ซึ่งข้างบนตรงลานมันนั้นนะมันยังเป็นพื้นซีเมนต์อยู่แต่ไม่ได้มีการตากมันอะไรละแต่เป็นพื้นที่ที่เป็นกิจกรรมของนักเรียนแทน
ร้านอเนกประสงค์
ถูกต้องมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงเล่าว่า ตอนสมัยที่เป็นโรงเรียนแล้วเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่ง สุนัขไปคาบสิ่งหนึ่งมาแล้วก็ มาเล่นกันอยู่ตรงลานมัน คาบจากแม่น้ำตรงที่เป็นทานน้ำไหลประมาณช่วงนั้นนะครับแล้วก็ข้ามมาคาบมาเล่นที่ลานมัน
อ่า
พอไปตรวจสอบดูเป็นศีรษะมนุษย์
กะโหลก
เป็น
ชิ้นส่วน
ถูกต้องเป็นหัวกะโหลกคาบกัดกันมันเลย
อ่า อืมนึกว่าลูกบอลมั้ง
ใช่คาบกัดกันแบบ
อืม
อันนั้นคือเรื่องเล่าเรื่องที่หนึ่ง หลังจากนั้นพอมาถึงยุคผมเรียนลูกเสือ ก็จะมีการเข้าค่ายที่โรงเรียนซึ่งลานมันก็คือลานที่เราจะต้องกางเต็นท์แล้วเข้าค่าย
ก็อเนกประสงค์
ถูกต้อง
ก็กางเต็นท์ลูกเสือซะเลยอ๋อโอเค
ถูกต้องใช่ครับ ตอนกลางคืนและดึกแล้วทุกคนก็เข้านอนกันเรียบร้อยเพื่อนขนมีอาการ ปวดอึ
อ่า
ผมจำไม่ได้ว่าดึกแค่ไหนแต่รู้ว่าหลังจากทำกิจกรรมรอบกองไฟเสร็จ
อ่า
ก็เข้าไปนอนสักพักนึงแล้วเพื่อนสะกิดบอกว่า ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ พอดีปวดอึห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ติดกับลานมันแล้วก็อยู่ใต้อาคาร40ปีไม่ไกลมากเดินไปได้เดินไปได้
อ่าโอเค ก็มองเห็นกันอยู่เนาะ
มองถึงกันอยู่แล้วก็อยู่ใต้อาคารแล้วคราวนี้พอเพื่อนผมมันชวนผมไปบอกเฮ้ยไปด้วยกันหน่อย
อืม
ด้วยความที่เต็นท์มันนอนกันเป็นลูกเสือเนี่ยเขาจะนอนกันเป็นหมู่หมู่หนึ่งก็เพราะถ้าผมจำไม่ผิดก็ได้ประมาณ10คน8คน10คนอะไรประมาณเนี้ย
อืม เต็นท์หนึ่ง
เต็นท์หนึ่งใช่เป็นเต็นท์ใหญ่เป็นเต็นท์ใหญ่ใช่
ประมาณ 8 ถึง 10 คนอ๋อ
ผมก็เลยสะกิดเพื่อนอีกคนหนึ่งไป ก็กลายเป็นว่าไปกันทั้งหมด3 คน
สาม
เฮ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าผมรู้ว่าคือผมเป็นคนที่รู้สึกผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดล่วงหน้าเพราะว่าถ้าไอ้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเอือกูต้องยืนคนเดียวถูกต้องฉะนั้นกูต้องชวนไปอีกคนหนึ่ง
<laughs> อยู่คนเดียว อ่า เพื่อเป็นเพื่อนเรา
ใช่เตรียมพร้อมเอาไฟฉายไปหนึ่งอัน
อืม
มีแค่หนึ่งอันหมู่หนึ่งมีหนึ่งอัน หมู่หนึ่งมีหนึ่งอันเราก็เดินเปิดเต็นท์ปุ๊บเราก็เดินไปออกจากลานมันแล้วก็เข้าไปใต้อาคารตึก40ปีเพื่อที่จะไปเจอห้องน้ำอยู่ตรงปลายตึก
<laughs> มันเป็นห้องน้ำแบบตึกธรรมดาอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ได้เป็นเพิงหรือไม่ได้เป็นอะไรนะ
ลักษณะของห้องน้ำนะครับที่ใต้ตึก40ปีเนี่ย มันไม่จริงๆมันไม่เชิงใต้ตึกแต่อยู่ติดกับตึก40ปีที่อยู่ทางปลายหางแล้ว
อ่าโอเค
มันจะเป็นห้องน้ำที่ มีผนังกั้นหนึ่งผนังแล้วเราต้องเดินเข้าไป
อืมฮึ
ด้านหลังผนังแล้วมันจะเป็นห้อง
อ๋อ
โถโถโถห้องห้องซึ่งปิดตายนะหมายถึงว่าปิดประตูปิดอะไรเรียบร้อยเลยแต่มันมีผนังอยู่ข้างหน้าห้องน้ำอันหนึ่ง
มิดชิดมิดชิด ซึ่งเราต้องอ้อมมันไป
ต้องเดินอ้อมไปเพื่อที่จะเข้าไป
จะได้ไม่เห็นห้องน้ำแบบ
ไม่เห็นห้องน้ำประตูข้างหลังชัดเจนใช่ครับพอไปถึงตรงนั้นปั๊บเพื่อนผมก็ไม่ไหวแล้วเว้ยก็เข้าไปในห้องน้ำห้องที่มันเข้าอ่ะมันผมจำไม่ได้ว่าห้องน้ำมันมี6
อุจาตาอ่า
หรือ 10ห้องน้ำผมจำไม่ได้แต่คือมันเป็นแผงมันไม่ได้มีแค่3 อันแน่นอนมันเรียงกันใช่ครับ
ก็เรียงกันไปเรียงกันไป
แต่มันเข้าไปตรงกลางๆของห้องน้ำสักห้องหนึ่งอยู่ตรงกลางอ่ะ
อ่า
มันก็เข้าไปผมเฮ้ยไม่ไหวก็ไปก่อนนะปุ๊บเข้าไปปุ๊บพวกผมก็เอาไฟฉายส่องให้มันพอมันเปิดประตูปุ๊บอ่ะเราก็ปิดไฟตรงนี้นะสมัยยุคนั้นมันไม่มีโทรศัพท์มือถือเนาะ
ในห้องน้ำมีไฟไหม
ไม่มี
เอ้าจริงเหรอ
เขาปิดไฟมันจะมีไฟเฉพาะตรงผนังไอ้ที่บอกเป็นแผ่นนั้นอะแผ่นผนังตรงนั้นเองเป็นไฟเป็นหลอดนีออนยาวๆคือไอ้หลอดนีออนยาวๆเนี่ยจริงๆมันก็ส่องแสงแหละแต่ว่าจะเห็นแบบสลัวๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า พอไปข้างหลังก็มืดมืดตื้อเลย อ๋อก็เห็นลอด ลอดเข้ามาบ้าง
ถูกต้องครับใช่ครับก็มันก็เข้าไปซึ่งถามผมถามว่าเออถ้าถามผมว่าพอปิดประตูห้องน้ำแล้วเห็นไหมผมว่าไม่น่าเห็นอะไรอะจริงๆผมควรจะต้องให้ไฟฉาย
ให้ไฟฉายเขาเออ
ช่วยแต่เราอ่ะด้วยความที่เรากลัวทั้งที่เราไปสองคนนะแต่เรากลัว
อ่า ไอ้นั่นก็รีบด้วย
แล้วก็มีมันทั้งมีหลอดนีออนด้วยอะไรเงี้ยไอ้นั่นก็ไม่ไหวมันก็เข้าไปอะไรเงี้ยอ่ะผมอ่ะ ก็ยืนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่พาดึงมาด้วย
อ่ายืนอยู่ข้างนอก
ยืนอยู่ไอ้ยืนอยู่ผมไม่ได้ยืนหันหน้าเข้าห้องน้ำผมยืนอยู่ด้านนอกห้องน้ำตรงไอ้ตรงที่กำแพงที่บอกอะครับ
อ่า อ่า
ก็หันหน้าออกสนามมันจะมีสนามบอลอยู่ตรงกลางนะตรงนั้นผมก็ยืนมองสนามมันอยู่แล้วก็แบบก็ไม่อะไรก็ยืนง่วงสักพักหนึ่ง
อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าไม่ได้นานมาก ผมได้ยินเสียงลาดคือเป็นตักลาดมันเป็นลักษณะส้วมของการนั่งยองๆอะครับมันไม่ได้มีชักโครกเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าตักน้ำลาด อ่าอ่า ก็คลืบคลืบลงมา
ได้ยินเสียงลาดลาดปุ๊บพอหลังจากลาดเสร็จปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงประตูแอ๊
อ่าโอเค
ดออกมาเพื่อน ด้วยความที่ ได้ยินทั้งคู่เลยก็เสร็จแล้วปะ
ก็เดี๋ยวมันคงจะ
อ่ะเราก็เลยเดิน จากกำแพงที่เราพิงอะอ้อมไปเพื่อที่จะไปหามันเพื่อเอาจะไปไฟฉายส่องให้มันอะไรเงี้ย
อ่า
ปรากฏว่าไม่มี
ไม่ได้ออกประตูยังห้องนั้นยังปิดอยู่
ประตูไม่ได้เปิด ยังปิดอยู่
แล้วห้องอื่นอ่ะประตูปิดไหมหรือเปิดเปิดแง้มแง้ม
ไอเสียงที่เราได้ยินอ่ะห้อง เปิดเปิดแง้หมดเลยทุกห้อง แต่พี่เข้าใจป่ะสองคนสี่หูได้ยินว่าได้ยินเสียงราดน้ำ
แล้วก็เปิดประตู
แล้วแอดเพราะประตูสมัยก่อนนะพี่ประตูไม้อ่ะ
เออเข้าใจ
มันมีเสียง
อาจจะเป็นประตู
ไอตอนที่มันเข้าไปเรายังได้ยินเสียงมันปิดประตูเลยพี่แอดอ่ะนึกว่าแอดปึกอย่างเงี้ยอันนี้ได้ยินเสียงเปิด
อ่า
แกรกแอด
อ่าอ่า
ก็คิดว่ามันเสร็จแล้ว
พอกลับไปส่องปุ๊บ มีปิดอยู่ห้องเดียว
ปิด อยู่ห้องเดียวผมสองคนที่เฝ้าอยู่ก็มองหน้ากันเฮ้ย
อ่า
ผมก็จะตะโกนเฮ้ย ไม่เสร็จไม่สุดเหรอผมพูดอย่างนี้ไม่สุดเหรอหมายถึงว่าเออไม่สุดเหรอ
อ่า
เข้าไปใหม่เหรอเราคิดอย่างนั้นเราคิดในก็บอกเป็นว่า
อาจเป็นได้อาจเป็นได้
เงียบ ไม่ตอบอะไร
เหรอ
เงียบสักพักหนึ่งเฮ้ยไม่เสร็จเหรอ เสียงตอบกลับมาอะไรของมึงสักพักหนึ่งพอพูดอะไรของมึงเสร็จปุ๊บบอกแป๊บหนึ่ง พูดต่อกลับมาจากอะไรของมึงแล้วก็
แล้วก็แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
เสียงเดียวกันไหม
เสียงเดียวกันเสียงเดียวกันแป๊บหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงราดน้ำ
อ่า
แล้วก็เปิดประตูออกมาก็คือเพื่อนผม
อ่า
มันถามเป็นอะไรของมึงเนี่ยมันถามผมอะมันเดินออกมาประตูเป็นอะไรของมึงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เอ้าก็กูได้ยินเสียงมึงเสร็จแล้วรอบนึงแล้วมึงไม่ออกมาจากห้องน้ำมันบอกเสียงบ้าอะไร
อ่า ฮะ
กูไม่ได้ยินอะไรเลยกูเพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งลาดกูยังไม่ได้ออกมาเลยนี่กูเพิ่งเสร็จ
แสดงว่ามันไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
แต่เราอยู่สองคนข้างนอกได้ยินไม่มีอะไรเลย
ได้ยิน ผมกับเพื่อนไอ้คนนั้นที่อยู่ด้วยกันอะมองหน้ากันเลยบอก เฮ้ยมึงได้ยินป่ะผมถามมึงได้ยินป่ะมันบอก
อ่า
กูก็ได้ยินเหมือนมึงนี่แหละ พี่รู้ป่ะพอพูดแค่ว่ากูก็ได้ยินเหมือนมึงเนี่ยผมก็ดึงมือไอ้หาที่ออกจากห้องน้ำไอ้เพื่อนผมเนี่ยผมก็รีบดึงแล้วเดินกลับออกไปเลยออกจากตรงนั้นไปเลยอ่ะ
อ่า อ่าอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่ากันทีหลัง
ใช่แล้วผมอ่ะพอไปถึงในเต็นท์ปุ๊บรูดซิปเต็นท์นะมันถามเป็นไรพวกมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อ่า
ผมก็บอกพรุ่งนี้ค่อยเล่าอย่างเงี้ยผมก็ต่างคนต่างแต่ผมนอนไม่หลับเลยนะคืนนั้นอ่ะ แล้วผมมาปวดฉี่ด้วยด้วยประเด็นผมไม่กล้าฉี่ผมอั้นทั้งคืนเลยอ่ะนอนไม่หลับเลยพี่ คือนึกออกปะแล้วพอเช้ามาปุ๊บไอ้นั่นก็จำได้มันถามว่าเมื่อคืนเป็นอะไรเป็นบ้าอะไรกับพวกมึงอะไรเงี้ย
อ่า
ผมบอกว่าเออก็เล่าให้ฟังว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้บอก มึงบ้าเปล่ากูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยกูอึอยู่เนี่ยกูไม่ได้ยินอะไรเลยซึ่งไอ้คนเพื่อนที่ผมลากไปด้วยมันก็บอกกูยืนยันอีกคนนึงมึงกูได้ยิน
อืม
เลยว่าแบบลาดส้วมแล้วก็เปิดประตูเสียงกรเสียงประตูออกมาแอดเลย
อืม